ครับตัว FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็น 3 เรื่องครับเรื่องแรกเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดประเดิมการคุมทีมของราฟ รังนิกประเดิมด้วยชัยชนะเรื่องที่2ครับแอสตันวิลล่าและเรื่องที่3นะครับสเปอร์เป็น3เรื่องที่เราจะมาคุยกันครับแต่ว่าเน้นหนักไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนแอสตันวิลล่ากับสเปอร์นั้นสั้นๆกระชับได้ใจความฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครชื่นชอบในเรื่องของผลงานใครชื่นชอบกันในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณ Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปีออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด150วันหรือเลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาทพิเศษรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 3,000 บาทและบัตรชมภาพยนตร์ฟรี 2 ที่นั่งเมื่อจองและรับรถวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ มาเริ่มกันที่เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับราฟ รังนิกเปิดหัวมาสวยงามครับสามารถเก็บ3แต้มประเดิมชัยชนะต่อหน้ากองเชียร์ที่โรงละครแห่งความฝัน และนี่คือ4ประเด็นหลักจากในเกมเมื่อคืนนี้ครับ ข้อแรก บทบาทของนักเตะที่เปลี่ยนไปครับ ในระบบการเล่นที่ราฟ รังนิกติดตั้งเอาไว้ไม่ใช่ 4-2-3-1 เหมือนในยุคของโอเล กุนนาร์ โซชาแต่เป็น 4-2-2-2 หลัง 4 กลาง 2 ตัวรุก 2 และหน้าคู่ 2 นั่นก็คือแรชฟอร์ดกับคริสเตียโนโรนัลโด กลางรุกคือเจดอนซานโชกับบรูโน่แฟร์นันด์สแล้วตรงกลางเป็นกลางรับ เฟร็ดกับแม็กโชเหมือนเดิม back four ลินเดเลิฟแม็กไกวร์อเล็กซ์เตลิสแล้วก็เดียโก้ดาโลนะครับนี่คือภาพรวม แต่ตัวเลขเหล่านี้ 4-2-2-2 เนี่ย มันไม่ได้สำคัญเทียบเท่ากับบทบาทของนักเตะที่เปลี่ยนไปจากเดิมจากในยุคของทั้งคาริกแล้วก็รวมไปถึงทางโอเล กุนนาร์ โซชาตลอดทั้ง3ปีที่ผ่านมา เอาง่ายๆนะครับนอกเหนือจากบทบาทวิธีการเล่นของนักเตะคนคนนั้นก็เปลี่ยนไปด้วย ทำไมล่ะฮะทำไมราฟ รังนิกถึงเลือกแรชฟอร์ดเล่นคู่กับทางด้านของโรนัลโดอ่ะเขาก็อ่านเกมสิว่าในเกมล่าสุดเนี่ยโรนัลโดจะมีความโดดเดี่ยวเดียวดายมากเกินไปหน่อย บริเวณตรงกลางหรือว่ารายล้อมรอบด้านเขาไม่ได้ขาดแรง support ปราศจากการ control ที่ดีรังนิกก็เลยหา buddy ที่ใช่ให้กับโรนัลโดผลลัพธ์คือโรนัลโดเล่นอย่างมีความสุขแรชฟอร์ดรู้ใจโรนัลโดครับหรือจะเป็นบรูโน่แฟร์นันด์สกับเจดอนซานโชสองคนนี้ ไม่ได้ยืนอยู่นิ่งๆตายตัวนะครับ คือบรูโน่สามารถถ่างไปเล่นริมเส้นก็ได้ตามอิสระเสรีเลย ในขณะที่ซานโชถ้าหากว่าอยากจะหุบกลับมาเล่นตรงกลางก็ทำได้ทั้งหมด เรียกได้ว่ามันมีความยืดหยุ่นและก็ความหลากหลายในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรุก หรือจะเป็นในแง่ของฟูลแบ็กสองฝั่งครับ ดิโก้ดาโลกับอเล็กซ์เตลิสโอเค ในยุคของโซชาแทบจะไม่ค่อยได้ลงเล่น เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นแบ็กที่มีจุดอ่อนในเรื่องของการป้องกันเกม แต่ราล์ฟ รังนิกไม่ได้มองแบบนั้น เกมแบบนี้ต้องชนะและต้องเปิดเกมรุก เขาก็เปิดโอกาสให้ทั้งสองฝั่ง ได้มีการเติมเกมบุกอย่างตลอดเวลาไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ประกอบกับบรูโน่ แฟร์นันด์สกับเจดอนซานโชนั้นก็ไม่ได้ยืนขวางทางอยู่ที่ริมเส้นด้วย คือเรียกได้ว่าเปิดช่องว่างให้กับทางอเล็กซ์เตลิสแล้วก็ทางดิโก้ดาโลได้มีการขึ้นไป สุดท้ายแล้วครับสองคนนี้ก็ถือว่าเป็น key man สำคัญสำหรับ3คะแนนในครั้งนี้อเล็กซ์เตลิสมีช็อตที่เกือบจะทำประตูได้นะครับจากลูกฟรีคิกแล้วบอลไปชนคานในขณะที่ดิโก้ดาโลลากตะลุยเข้าหาในกรอบเขตโทษแล้วก็มีการนำมาซึ่งการได้ประตูชัยของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็ตลอดทั้งเกมดิโก้ดาโลนั้นโดดเด่นเหลือเกินครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ซึ่งแน่นอนครับหากเล่นกันแบบนี้บอกเลยนะฮะลุคชอแอรอนบิซาก้าตัวจริงตายตัวในยุคของโซชาหนาวหนาวร้อนร้อนกันแน่นอนครับรวมไปถึงในแง่ของบทบาท วิกตอร์ ลินเดเลิฟ เคยเป็นบ่อน้ำมันให้ทีมอื่นเนี่ยมาเจาะมาขุดได้ตามสะดวก แต่ในยุคของราล์ฟ รังนิกวิกตอร์ ลินเดเลิฟเล่นได้อย่างรัดกุมและมีการสกัดบอลสำคัญสำคัญได้ตลอดเวลา ส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์ดูดีขึ้น ดูเคลื่อนที่ได้บ่อยขึ้น และออกบอลขึ้นไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น แทบจะไม่เห็นจังหวะตะบี้ตะบอลเลี้ยงบอลไป โดยไม่มีจุดหมายไม่มีนะครับ นี่คือการสร้างบทบาทการวางตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบของนักเตะแต่ละคนแล้วรู้สึกเหมือนว่า นักเตะทุกคน รู้โจทย์ที่รังนิกต้องการครับ นั่นคือข้อแรก ข้อที่ 2 วิถีการเล่นของปีศาจแดงในภาพรวม แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากในยุคของโอเล กุนนาร์ โซชา สิ่งที่ได้เห็นครับมีชัดมากหลายสิ่งหลายอย่างมาก วิธีการเล่นของยูไนเต็ดครับ บีบสูงพยายามกดดันคู่แข่ง ก่อนจะบุกจู่โจม โดยใช้เวลานิดเดียวนะครับ พยายามแล้วก็พยายามยิงประตู คือง่ายๆเลยครับ เล่นน้อยจังหวะเข้าไว้เวลาประสบโอกาสทำประตูทำเลยครับ จะเข้าหรือไม่เข้า อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ไม่ใช่ว่าขึ้นไปแล้ว พอขึ้นไม่ได้ วนกลับมาเหมือนเดิมเป็นตัวยู วนไปวนมาแบบนี้ เหมือนในยุคของโซชา มันไม่เห็นครับในเกมแรกของรังนิกแล้วยังมีการต่อบอลที่ดูจะแม่นยำรวดเร็วกันมากขึ้นกว่าเดิม เรียกได้ว่าเป็นการผ่านบอลต่อบอล passing กันอย่างมีระบบระเบียบ และมีทีมเวิร์กนะครับ ไม่ได้ต่างคนต่างเล่นสเปะสปะไร้ทิศทาง เหมือนในยุคของโซชาในช่วงหลังๆก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่ง แล้วยังมีลูกกล้าได้กล้าเสีย ไม่ได้แบบปอดแหกพยายามรัดกุมเกินไป เวลาที่ขยับขึ้นไปข้างหน้าได้ก็ขยับกันไปพร้อมกันทั้งทีม แล้วยังมีการเปิดบอลจากทางด้านหลังครับ จากเซนเตอร์เปิดบอลข้ามฟูลแบ็กสวิชสองฝั่งอะไรแบบนี้มันมี ทั้งหมดเลย โดยเฉพาะนะฮะเกมครึ่งแรกเนี่ยเรารู้สึกได้ว่าเฮ้ย ปรัชญาในการทำทีมของราล์ฟ รังนิกเริ่มที่จะเห็นผล เริ่มที่จะมีความชัดเจนว่าเขาต้องการที่จะให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นกันแบบไหนแล้วเป็นครึ่งแรกที่เรารู้สึกได้ว่า ยูไนเต็ดครองบอลค่อนข้างสนุก แล้วทำให้แฟนผีมีความคาดหวัง เพียงแต่ในครึ่งแรก ปัญหาใหญ่ก็คือ การหาจังหวะเหน่งๆในการทำประตูครับมันยังหาไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ถามว่าดีไหมครับบอลสไตล์รังนิก ผมตอบเลยว่าดี เน้นความเร็วเล่นน้อยจังหวะและทำให้ผู้เล่นของปีศาจแดงดูมีความคึกคักมากขึ้นดูกระฉับกระเฉงผิดหูผิดตาไปจากยุคของโซชาแม้ว่าจะมีบางอย่างครับที่ได้เป็นข้อผิดพลาด ข้อปรับปรุงแต่ผมเชื่อว่า รังนิกเขาเห็นละ และเขารู้ครับว่าได้ต้องทำอย่างไรในคราวต่อๆไป แต่นี่คือเกมแรกคือเกมที่เพิ่งจะซักซ้อมกันมาแบบ จริงๆจังๆได้แค่วัน2วันเท่านั้นแต่ปรับเปลี่ยนได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ข้อที่3ครับ บทบาทของเฟร็ด ที่เปลี่ยนไปและจะทำให้เขากลายเป็นกลจักรสำคัญของ ยูไนเต็ดในยุคของราล์ฟ รังนิกและอาจจะเป็นระดับตำนานของสโมสรไปเลยก็ได้ครับ จริงๆแล้วนะครับเฟร็ดเนี่ย เป็นกองกลางที่มีฝีเท้าและมีความสามารถดีมาก ดีตั้งแต่ตอนที่เขาค้าแข่งกับทางชัคเตอร์โดเนสแล้วก็กองกลางทีมชาติบราซิล มันดูเหมือนว่า ทั้ง2ทีมเนี้ย ทั้งชัคตากับทางทีมชาติบราซิลมีคู่มือการใช้งาน ก่อนจะมาเสียคนในยุคของโอเล กุนนาร์ โซชา มีความผิดพลาดบ่อย แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาไม่สามารถดึงศักยภาพของเฟร็ดออกมาใช้งานได้อย่างถูกต้องแล้วเฟร็ดเองก็กลายเป็นแพะรับบาปกลายเป็นคนที่ถูกโจมตีจากแฟนผีมากที่สุด กลายเป็นคนที่ถูกล้อเลียนจากแฟนทีมอื่นมากที่สุดแต่การยืนตำแหน่งการเล่นของเฟร็ดในระยะหลังๆเริ่มที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีตั้งแต่ตอนที่ไมเคิลคาริกเข้ามาเป็นกุนซือรักษาการคาริกมองว่าเฟร็ดจะโดดเด่นกว่าเดิมและจะสร้างคุณประโยชน์ให้กับทีมถ้าหากว่า เฟร็ดได้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลข8หรือมิดฟิลด์ box to box เป็นตำแหน่งที่เล่นกับทางด้านของทีมชาติบราซิลไม่ใช่ตำแหน่งที่ยืนอยู่หน้าแผงรับของทีมตัวเองครับและนับตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนั้น จากไมเคิลคาริก สู่ในยุคของราฟรังนิกมันทำให้เฟร็ดกลายเป็นเฟร็ดที่เราเคยรู้จักก่อนที่จะย้ายเข้ามาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและมีส่วนร่วมกับทั้งเกมรับ แล้วก็เกมรุกโดยเฉพาะอย่างหลังเกมรุกเนี่ยชัดเจนว่าเฟร็ดดูดีขึ้นทันตาเห็นครับเขาโดดเด่นมากรังนิกเลือกเฟร็ดในบทบาทมิดฟิลด์ box to box ขึ้นได้เลยครับตามอิสระเสรีและเขาเป็นคนช่วยให้ทีมได้ประตูชัยจากการยิงสุดสวยในนาทีที่ 77 ซึ่งถ้าหากเล่นแบบนี้แบบเดิมครับ และก่อนหน้านั้นก็เคยทำเล่นจุดโทษให้กับทีมได้ เคยแอสซิสต์ให้กับบรูโน่ได้ ถ้ามันเป็นแบบนี้บทบาทแบบนี้ มันไม่แน่ครับ เราจะได้เห็นเฟร็ดกลายเป็นเฟร็ดร่างทอง และกลายเป็นเฟร็ดพ่อค้าแข้งระดับตำนานของสโมสรก็ได้ ข้อที่ 4 สุดท้ายครับ ยังต้องดูกันอีกยาวๆ นี่คือช่วงเวลาที่เป็นข้าวใหม่ปลามัน อย่าลืมนะครับ มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ในยุคของโอเลนาโซชา แรกๆดูดีมาก ทุกอย่างสดใส ทุกอย่างดูสวยงาม ส่วนในยุคของราฟรังนิกนี่คือเกมแรกในยุคใหม่ ออกสตาร์ทได้สวย เห็นอะไรที่มันเฮ้ยจับต้องได้ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆ อย่างที่มันดูดีขึ้น อย่างไรก็ตามครับ แฟนผีไม่ควรจะคาดหวังสูงมาก ต้องดูกันไปยาวๆ ช่วงแรกการเปลี่ยนโค้ชมักจะมีแง่มุมอะไรดีๆ แบบนี้เสมอมาครับ แต่ของจริงอ่ะมันนับจากนี้เป็นต้นไปครับ อย่าลืมครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่โปรแกรมถี่ยิบมาก เป็นเดือนที่โหดสุดๆเลย แม้ว่าจะมีการแพ้ จะมีการชนะในช่วงนับจากนี้เป็นต้นไป แต่ถ้าหากมันเล่นกันเป็นทรงแบบนี้ มีแนวทางที่ชัดเจน มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดูดีขึ้น ต่อให้ว่าแพ้สลับเสมอสลับชนะ ผมเชื่อว่าแฟนผีเนี่ยเข้าใจได้ เพราะว่าเขาเข้ามากลางคัน มันต้องใช้เวลา อาจจะไปดีในช่วงเวลาที่เดือนมีนาเมษาก็ได้ แล้วถ้าหากว่าได้แชมป์แบบ FA ครับ สักถ้วยหนึ่งจบ top four ได้บางทีราฟรังนิกอาจจะไม่ลงจากตำแหน่งก็ได้นะครับ อาจจะคุมทีมต่อเลย แล้วเดี๋ยวในช่วงที่ปรึกษาในอะไรเขาว่ากันไป แต่ต้องดูกันยาวๆ แต่ทั้งนี้นั้นครับ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับ นั่นคือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขยับมาที่เรื่องของสเปอร์กันนิดนึงครับ สเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ครับเกมล่าสุดชนะนอริชซิตี้ถึง 3-0 คอนเต้พูดเสมอมาครับว่าสิ่งที่เขาต้องการจากทีมสเปอร์ชุดนี้ คือความหนักแน่น ความมั่นคง ความแข็งแกร่งและทัศนคติที่ยอดเยี่ยมในทีมครับ นี่คือ 4 จุดหลักที่เขาต้องการจากลูกทีมชุดนี้ แล้วช่วงหลังๆครับดูเหมือนว่าคอนเต้จะได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาจากลูกทีม ทีมค่อยๆ ปรับจูนและมีเกมที่ดูดีขึ้น มีการช่วยกันวิ่ง มีการช่วยกันเล่น ก่อนจะได้รับชัยชนะที่ต้องการครับ นัดสอย 3-0 กับนอริชซิตี้ครับ มันคือสิ่งที่สำคัญสำหรับสเปอร์มากนะครับ ต่อยอดความมั่นใจ อันดับตารางคะแนนตอนนี้แซงอาร์เซนอลขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง 3 แต้ม clean sheet ซนเฮิงมินมีส่วนร่วมกับการได้ประตูทั้งแอสซิสต์และการทำประตู ทีมสร้างสรรค์โอกาสได้control เกมได้เหนือกว่าคู่แข่ง แล้วก็ไม่ยอมให้นอริชซิตี้ส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ นี่คือสิ่งที่ดีเยี่ยมครับ 1 เดือนเศษของคอนเต้ 12 แต้มเต็มในลีกนะครับเขาฟันไปได้ถึง 10 คะแนน ยิง 7 ลูกและเสียไปแค่ลูกเดียว 4 เกมแรกในลีกเห็นอะไรจากยุคของคอนเต้บ้างครับ ง่ายๆเลยครับ 1 ทีมไม่เสียประตูง่ายเกินไป ถ้าเป็นในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่หรือจะเป็นนูโน่ เอสปิโรซานโต กองหลังหละหลวมครับ พร้อมเสียประตูทุกเมื่อ แต่คอนเต้ให้ความสำคัญตรงจุดนี้ ถ้าโครงสร้างดีในเรื่องของเกมรับ ทุกอย่างก็จะ flow สุดท้ายมันก็เป็นแบบนั้น เกมรับไม่เสียง่ายครับ และทำให้เกมรุก มีหน้าที่ที่ง่ายมากขึ้น 2 เจอทีมเล็กตบได้ครับ ไม่เสียแต้มให้ทีมกลุ่มนี้ ที่ผ่านมานะครับ 3 เกมติดต่อกันที่เล่นในบ้าน แล้วเจอกับทีมต่ำชั้นกว่า อันดับรองกว่า อยู่ครึ่งล่างของตาราง สเปอร์เก็บเรียบหมดครับ ทั้งการชนะลีดส์ยูไนเต็ด 2-1 อาจจะไม่สวยงามแต่มี 3 แต้ม บทชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 และล่าสุดชนะนอริชซิตี้ 3-0 นี่คือสิ่งที่สเปอร์ต้องการแบบนี้ครับ แล้วก็ไปลุ้นเอาในช่วงพวกกลุ่ม top 6 ของตาราง ข้อ 3 ครับ สตาร์ดังๆ กลับคืนฟอร์มและมีความมั่นอกมั่นใจหลายคน ต่อบอลกันเข้าขาวิ่งเคลื่อนที่กันอย่างรู้ใจ ตีส่วนมีส่วนร่วมกับการได้ประตูลูคัสมูร่ายิงประตูสุดสวยนะครับเหลือแค่แฮร์รี่เคนเนี่ยแหละครับ ที่จะระเบิดฟอร์มเก่งได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ข้อที่ 4 ครับบางคนจากดาวรุ่งกลายเป็นแข้งเติบใหญ่อย่างเช่นโอลิเวอร์สกิป จากที่เคยเป็นแค่ลูกหาบตอนนี้กลายเป็นคู่หูที่ ขาดไม่ได้ของพีแอร์มีฮอยเบียกครับ เล่นกันอย่างแข็งแกร่ง ดูครบเครื่อง มีความสามารถเลี้ยงบอลดี จ่ายบอลแม่นยำขยันขันแข็งเข้าบอลแม่นไม่โฉงฉางคือดูเหมือนว่าตรงกลางเนี่ยมันชัดแล้วว่ามันต้องเป็นคู่ของสกิปกับปีแอร์มีฮอยเบียกครับ นี่เพียงแค่เดือนเศษๆนะครับที่คอนเต้เข้ามาคุมทีมเริ่มที่จะดูดีขึ้น เดี๋ยวเรารอดูครับว่าสเปอร์จะต่อยอดตัวเองได้ มั่นคงขนาดไหนแต่ตอนนี้ พวกเขาเคาะประตู top 4 แล้วนะครับ พวกที่เป็นอันดับ 4 อย่างเวสต์แฮมเนี่ยระวังตัวให้ดีสเปอร์เข้ามาแล้วปิดท้ายกันที่เรื่องของแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าของเฮียเจิดสตีเวนเจอราร์ดครับโอ้โห4เกมในยุคของเฮียเจิดนั้นชนะไปถึง3เกมครับแล้วล่าสุด ส่งอดีตเจ้านายอย่างเบรนท์ โรเจอร์นะครับที่เคยไม่เห็นค่าในตัวเขาช่วงปลายค้าแข้งจนทำให้เขาเนี่ยต้องระหกระเหินไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาตอนนั้นคุณทุกคนที่เป็นเดอะคอปจำได้หมด พบกับความพ่ายแพ้และเป็นความพ่ายแพ้ที่ต้องบอกเลยครับว่า เลสเตอร์เซ็งแน่นอนเพราะว่าออกนำไปก่อนด้วยแต่สุดท้ายแล้วมาโดนทีเด็ดของวิลล่าทำแสบใส่เอริกอนซ่าทำ2ประตูนะครับแซงดับเลสเตอร์ 2-1 ทะยานขึ้นสู่อันดับที่10ครับแข่ง15นัดมี19แต้ม แล้วที่น่าสนใจครับคือวิลล่าของเจอราร์ด จะไปเยือนที่สนามแอนฟิลด์ครับ เจอราร์ดจะได้กลับบ้าน แกรี่แม็กอลิสเตอร์เช่นกัน มันน่าสนใจตรงนี้ครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทุกคนห้ามพลาด ผมไป scout วิลล่าชุดนี้มาครับ เป็นฟุตบอลที่เรารู้สึกได้เลย ว่าดูดีมีอนาคต ทุกคนหลังกลางหน้าวิ่งทุกคนครับ กลางขยันวิ่ง ขยัน press ขยันทำลายเกม และมีทีเด็ดในเรื่องของลูก set piece set play ครับ มีช็อตที่บอกว่าเฮ้ยจะเปิดไปจุดไหน แล้วมีใครคอยสอน หรือมีช็อตที่จะเปิดไปที่เสา2เล่นงานตำแหน่งตรงแบ็คไอ้ตรงเนี้ยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนต้องระวังให้ดี อาจจะเหมือนกับในเกมที่พวกคุณเสียแต้มให้กับทางเบรนท์ฟอร์ด วิลล่าจะโจมตีแบบนี้เจอราร์ดเห็นว่าเทรนต์กับโรโบมีปัญหาเรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศ ซึ่งก็ต้องระวัง แต่ไม่ใช่ว่าวิลล่าไม่มีมุมแพ้นะครับ มีแน่ปัญหาของวิลล่าที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยก็คือแดนกลางของวิลล่าเนี่ยยังไม่เนียนนะครับ ยังเสียบอลง่ายอยู่ แล้วรูปเกมมักจะดันสูง แล้วมีช่องโหว่ให้ได้เจาะให้ได้จิ้มครับ ตรงเนี้ยคล็อปถ้ามองเห็นปุ๊บเนี่ยเขาเข้าทำแน่นอน ขอเพียงแค่ไม่ประมาท ถ้าครองบอลได้ปลิดชีพไม่เปลือง บางทีเจอราร์ดอาจจะต้องพบความพ่ายแพ้ก็เป็นได้ และอาจจะยับเยินด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวต้องมาดูต่อว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า นั่นคือทั้งหมดครับ คลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบกันอย่าลืมช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ และขอบคุณ Suzuki Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด 150 วัน หรือเลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาท สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ใจมันเต้นแรงแบบที่ไม่เคยมาก่อนได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใครใจมันเต้นแรง